คำอธิษฐานจิตเมื่อทำบุญปล่อยปลานะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล เกิดวันที่ เดือน พ.ศ. อายุ ได้ปล่อยสัตว์จำนวนกี่ตัว ปล่อยเพื่อเป็นที่พึ่งแก่ตัวเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร ตัวที่เป็นที่พึ่งขอให้นำความสุขและโชคลาภมาให้แก่ข้าพเจ้า ตัวที่ให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย สรรพเคราะห์เสนียดจัญไรออกไปจากตัวข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อิทังปุญญังพลัง ขอเทพเจ้าเหล่าพยดาทั้งหลาย มีพระอินทร์ พระพรหม พญายมกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตตะมหาอำมาตย์ที่เป็นนายบัญชี ท้าวมาตาลี ท้าวทศรถ ท้าววิรูหก ท้าววิรูปักษ์ แม่นางพระธรณีเจ้าเอ๋ย จงเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าได้ปล่อยสรรพสัตว์ถวายแด่คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ จงเป็นสักขีพยานรับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจขอบุญกุศลครั้งนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตสุขสดชื่น สุขสดใส ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ